สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมา present ดนตรีค่ะ สมาชิกของกลุ่มเรามีดังนี้ค่ะ
เด็กหญิงณัฐนิชา บุญมาศเลขที่ยี่สิบสองค่ะ เด็กหญิงนภัสสร สุภโคนเลขที่ยี่สิบสี่
เด็กหญิงนริศรา อายาเมือง เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
เด็กหญิงพิชญาภา ปุยะติเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
เด็กหญิงเพ็ญไพลิน โอภโคนเลขที่สามสิบค่ะ เด็กหญิงโสภิตา แก้ววิชิตเลขที่
สองสาม วันนี้นะคะ พวกเราเลือกหัวข้อก็คือประเภทของวงดนตรีไทยค่ะ หนึ่ง วงปี่พาทย์ลักษณะเป็นวงดนตรีไทยใช้เครื่องเป่า เช่น ปี่เป็นประธานในการบรรเลงร่วมกับเครื่องตี เช่น ฆ้อง กลอง ตัวอย่างย่อย วงปี่พาทย์ไม้แข็ง ใช้ไม้ตีเครื่องตีเป็นในลักษณะแข็ง เหมาะสำหรับการบรรเลงเพลง วงปี่พาทย์ไม้นวม ใช้ไม้นวมในการตีเครื่องตี ทำให้เสียงนุ่มทุ้ม
สอง วงเครื่องสาย ลักษณะวงดนตรีไทยที่ใช้เครื่องสายเป็นหลัก ตัวอย่างย่อย วงเครื่องสายวงเล็ก ใช้วงซอสามสายเป็นเครื่องนำ วงเครื่องสายเครื่องคู่ ใช้วงซอสามสายเป็นเครื่องนำ
สาม วงมโหรี ลักษณะเป็นวงที่รวมเอาเครื่องดนตรีจากทั้งสามประเภท คือ เครื่องสาย เครื่องเป่า และเครื่องตี บรรเลงร่วมกัน ตัวอย่างย่อย วงมโหรีเครื่องเล็ก เป็นวงดนตรีที่เล็กกว่า วงมโหรีเครื่องคู่ เป็นวงสองสามสายเป็นเครื่องนำ วงมโหรีเครื่องใหญ่ เป็นวงที่ใหญ่กว่า พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ